เรียกก่อน เรียกก่อน จวง เรียกก่อน จวง เรียกก่อน เรียกดังๆ จวง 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 ฮะ เสียงแมว เสียงแมว แมวใหญ่ ว้ายผีหลอก มีหอดแลบลิ้น โอ้ย สู้เขา หยอกเป็นไร ไอ้ล่ะ นู่นนู่นอยู่ในผ้านู่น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  ผีหลอก ผีหลอก
น้องเพชรอยู่ไหนนะ
เออก้นเงินกันนะ ก้นเงินกันนะ หยอกกันเฮ้ย อะต้นเลยอะต้นน่ะ อะต้นน่ะ อะต้นน่ะ กระเป๋า
มันซ่อนกระเป๋า ยกขึ้นแน่ เอาลุกขึ้นแน่
โอ้ยคันตา
ดี
ฮะ เออผีหลอกผีหลอก เออ เออ ปักคิวปักคิวปักคิว เฮ้ยผีหลอกเอาก้น บุ้ยเสียงบุ้ยเสียงผีหลอกตุ๊ดไหม